Ist auch da zwischen neun und halb.
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่องแม่น้องซานดร้าสวิสอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องซานดร้าจะพาไปซื้อปลานะคะ ซื้อปลาจากแหล่งเลี้ยงธรรมชาติกันเลยค่ะ แล้วจะนำมาทำอาหารกลางวันกันนะคะ วันนี้ได้เมนูอะไรคอยรับชมกันนะคะ ฟาร์มปลาแห่งนี้นะคะ ก็จะเลี้ยงปลาด้วยน้ำในลำธารที่ไหลมาจากด้านบนภูเขานะคะ ที่นี่จะเพาะพันธุ์ปลาเองด้วยนะคะ เลี้ยงตั้งแต่ไข่ที่ออกจากแม่พันธุ์จนโตมาจับทำอาหารได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่นี่จะมีปลาอยู่สองชนิดนะคะ ที่ทุกคนเห็นเหลืองๆนี่ก็คือ GoldForellen นะคะ เขาจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ Regenbogenforellen นะคะ สีออกคล้ายๆสีรุ้งอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมาเลี้ยงใส่ถังน้ำสีเขียวใบใหญ่ๆอะค่ะ มีน้ำไหลผ่านตลอดเวลานะคะ ถังก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีน้ำไหลเวียนเข้าและออกตลอดเวลาค่ะ วันนี้เราก็จะได้ไปสี่ตัวนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นเอาทั้งตัวสองตัวค่ะ แล้วก็เอาแต่เนื้อปลาสองตัว ที่นี่เขาก็บริการรับทำปลาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทำอาหารได้เลยค่ะ ราคาที่เป็นตัวก็จะอยู่ที่ราคากิโลละยี่สิบสองฟรังนะคะ ส่วนเนื้อถ้าเอาแต่เนื้อก็ราคาสามสิบสองค่ะ แล้วก็มีแบบเนื้อปลาลมควันด้วยนะคะ แต่แบบนี้เราต้องสั่งเขาก่อนล่วงหน้าค่ะ เพราะเดือนหนึ่งเขาจะทำหนึ่งครั้งค่ะ
Ja.
Aber für die grossen Messen ist die immer holländische Farm. Aber viele Leute treffen immer Farm
ตรงช่วงท้องปลาก็จะมีก้างอยู่นะคะ เขาก็จะแล่ออกหมดเลยค่ะ มีแต่เนื้อจริงๆค่ะ ก้างไม่มีเลย มีดเขาคมมากนะคะ แล้วก็แล่แบบช่ำชองมาก มีประสบการณ์ เพราะเขาเปิดฟาร์มนี่มามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ คนสวิสจะนิยมทานปลากันวันศุกร์นะคะ หรือไม่ก็เมื่อมีเทศกาลหรือวันหยุดค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ เราก็จะมาทำอาหารกันเลยนะคะ เราจะแบ่งนึ่งหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ทอดหนึ่งตัวค่ะ เราก็จะโรยพริกไทยป่นแล้วก็เกลือนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ มาเก็บใบมะกรูดกับใบตะไคร้นะคะ เพื่อเอาไปดับคาวปลาค่ะ
สุกได้
ตัวที่เราจะนึ่งเราก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นคาวปลาค่ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดใส่ขิงแล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นลงไปนึ่งพร้อมปลาเลยค่ะ ใส่เครื่องนึ่งเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝากดอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วก็เวลานะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ เราก็จะเอามาโรยเกลือและพริกไทยค่ะ และนำไปทอดในกระทะนะคะ เด็กๆจะชอบทานหนังปลาด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องทอดแบบกรอบๆทั้งปลาและก็หนังปลาค่ะ เราก็จะทำน้ำยำนะคะ แล้วเอาไปราดบนตัวปลาค่ะ ก็จะมีพริก มีกระเทียม มีผักชี มะนาว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็เติมน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปลาที่นึ่งไว้ก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาราดน้ำยำเลยค่ะ ส่วนปลาอีกตัวหนึ่งเราก็นำไปทอดนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำยำเช่นกันค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากมากทีเดียว
Du musst ultra da.